วันนี้ TikTok เขามีฟีเจอร์ใหม่ค่ะทุกคนสำหรับสายไลฟ์นะคะใครที่อยากจะเพิ่มข้อความบนหน้าจอเวลาเราไลฟ์นะคะ เราสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะทุกคนให้เรามาดูนะคะ ดูสังเกตด้านล่างนะทุกคนนี่ก็จะเป็นร้านค้าของเราใช่ไหมให้เรามาที่ปรับปรุงค่ะสัญลักษณ์ปากกาเลยปรับปรุงนะคะ กดเข้าไปนะคะ ปรับปรุงทุกคนเห็นไหมคะ จะมีปรับปรุง จะมีเอฟเฟกต์สติกเกอร์ให้เรากดเข้าไปที่สติกเกอร์ค่ะเมื่อเรากดเข้าที่สติกเกอร์นะทุกคนจะเห็นไหมว่าเขาจะมีกรอบข้อความให้เราพิมพ์นะคะเดี๋ยวครูฟ้าเลือกกรอบนี้แล้วกันนะ แล้วก็เราจะมีโปรโมชั่นใดๆสำหรับแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์นะคะ ให้เราเขียนได้เลยนะคะอย่างครูฟ้ายกตัวอย่างนะคะ มีแถม ทุกออเดอร์นะแล้วแต่ที่เราจะเป็นโปรโมชั่นเวลาเราไลฟ์ขายเลยนะคะ แล้วเราก็กดส่งได้เลยค่ะเห็นไหมทุกคนนี่เลย เราก็สามารถเลื่อนทุกคนเลื่อนแค่กรอบตรงที่สว่างสว่างค่ะถ้าเราเลื่อนขึ้นเห็นไหมลากขึ้นตรงนี้จะลบนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะทุกคนห้ามเลื่อนขึ้นนะจะลบนะให้เราลองเลื่อนดูนะคะตรงนี้เราจะเลื่อนขึ้นดูว่ามันปิดหน้าปิดตาเราไหมนะคะตรงนี้นะคะแต่ถ้าเรามาตรงนี้ก็จะปิดหน้านะคะพอลูกค้าเข้ามานะคะเขาจะเห็นมีแถมทุกออเดอร์น่าสนใจเขาอาจจะหยุดดูหรือเรามีโปรโมชั่นใดๆให้เราเขียนไปตรงนี้เลยนะคะ เวลาเขามาดูไลฟ์เรานะคะเขาก็จะดูหน้าจอเรานะคะ ว่ามีโปรโมชั่นใด ๆ บ้างนะคะ ให้เราไปทำเลยนะคะ ทุกคนสำหรับสายไลฟ์นะคะ ครูฟ้าน่ารักค่ะ ครูฟ้าสอนออนไลน์ หรือครูฟ้าแม่มดออนไลน์นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ